ผมมารีวิวการไมน์คราฟนะครับ เริ่มแรกผมจะอันดับที่หนึ่งผมจะทุบดินก่อนครับ ถ้าเริ่มแล้วก็ไปทุบดินได้เลยครับ นะครับ ผมจะเริ่มการขุดดินนะครับ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
จัดไป
ไอเชี่ยแม่งโคตรเจ๋งมาก
โอ้ เอายาหม่องไหม
ไม่ได้ผลนะครับ เก็บมือนะครับ ตอนที่สองเราจะ
กัดตัดไม้
ไปตัดไม้ครับ
ใช้คาราเต้โคริโกะเลย มีด
ได้แล้วครับ
สุดยอด คุณคือเทพแห่งความเกรียน
แล้วก็
ต่อไปตักน้ำเทลง
ต่อไป ตักน้ำครับตักน้ำตักน้ำตักน้ำ ครับ ลงมาครับ โอ้ ผมว่าตักน้ำครับตักน้ำ
ขันคุณอยู่ไหนครับ
นี่ครับ น้ำครับ
นี่คือการทดสอบ
น้ำครับ
ชีวิตจริงกับไมน์คราฟจะเหมือนกันหรือไม่ เทเลย
ไม่ได้ผลครับ
ทำไมไม่เหมือนไมน์คราฟเลยครับ
ก็มันไม่เหมือนอยู่แล้วครับ เอาต่อไป พี่เค้กเราอธิบายนะครับ
ต่อไปเราจะมาตัดหญ้า โอเค ขั้นแรกทำแบบนี้ทำตามผม ผมแบมือขอเงินแม่ ได้ยากพร้อมกินแล้วครับ
<laughs> ครับ
ต่อไปเอามันไปเผา ขี้เกียจ
การจุดไฟแบบหินนะครับ
จุดไฟด้วยหิน
นู่นนู่นนู่น ครับ
เรามีไหม
หินครับ นี่ครับหินครับ
พอดีเนื่องจากหิน <laughs>
ครับ
เราไม่มี เราต้องใช้ไม้แทน
ไม้ครับไม้
เจอแล้ว ต่อไป
ความพยายามของพี่เขา สำเร็จหรือไม่
ไม่ขุดแล้ว อยากชิบหาย ต่อไปตาคนเสื้อแดง
ค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาแรปเพลงกวีลายกนกนะครับ
จัดไป
O H B Love King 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 มีรูปพ่ออยู่เสมอ มีรูปพ่อทุกๆใบ มีรูปพ่ออยู่เสมอ มีรูปพ่อเสมอไป เกิดเป็นกวีลายกนก เป็นวิหกบนมือพ่อ ขอได้ไหมแค่เพียงหลับตา ดูสยามที่เราศรัทธา อยากจะขอให้เรากลับมา อธิษฐานด้วยกันสักกะ พระองค์ทรงเสด็จทุกตารางนิ้วประเทศไทยทรงงานพระสงฆ์ประชนไม่รู้ได้เช่นไร ทุกกะปิกะภัยอุทกภัยหรือวาตภัยทรงเสด็จไม่ได้ไปสู้พยันตรายข้าราชบริพารอยู่ในที่ทุมาติการทุกกระเป๋าพระราชทานอยู่ในที่ทุรกันดารเห็นบรมนาถและกอดภาพท่านปิลิคารสุบข้อไม่น่ากันทุกวันนี้กับเป็นอุทยานเส้นคนธรรมดาจะดังจะบอกก็ทรงได้ยินพระองค์คือเทวดาลงมาจากฟ้าลงมาใกล้ที่ไม่ใช่อภินิหารหรือของวิเศษให้ได้ไม่อาคาเสรีไทยประเสโทหลังได้สอนให้กินอยู่พอเพียงข้างกายมีคนอีกมากมายยังมีกษัตริย์ชาติเป็นศีรษะของพระมหากษัตริย์เดิมตอนลอยพระราชดำรัสพอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมีรูปพ่ออยู่เสมอ มีรูปพ่อทุกๆใบ มีรูปพ่ออยู่เสมอ มีรูปพ่อ
ยุงกัด
เสมอไป เกิดเป็นกวีลายกนก เป็นวิหกบนมือพ่อ ขอได้ไหมแค่เพียงหลับตาสยามที่เราศรัทธาอยากจะขอให้เรากลับมา อธิษฐานด้วยกันสักคราพระองค์ทรงงานเวียนหนึ่งช่วยชาวนาและทหารผ่านศึกหนาแล้งพระองค์ทรงสั่งสายฝนขัดแย้งกับพระองค์ช่วยรักษาหลายหนไม่ว่าเกษตรกรชาวนาหรือทหารจับปืนที่วันที่แล้วก็ทุกคนต้องล้มลงนั้น23 ตุลาคมวันที่คนทั้งชาติไม่อาจลืมวันที่สวรรค์และก็ท้องฟ้าที่ได้เทวดากลับคืนมีตำนานเรื่องเล่ารักเดียวกระเจียมเราพวกกระซึมเศร้าทองฟองก็เหยียกแมวเขาเฝ้ากับพระองค์ด้วยความรักพวกเรากันในรัชกาลที่เก้าไม่ว่ามาจากไหนจะมีและจนรักเรามากับตัวเองจะดูพิกลไม่เลือกที่หลังไม่เลือกที่แต่สุดท้ายก็ได้ไปพบในราชมหาภูมิพลจบแล้วครับ รีวิวให้เป็น 200,000 ไลค์นะครับ คนติดตามก็หมื่นนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ วู้
เดี๋ยวอย่าพึ่ง เราต้องมีภาพคู่
เฮ้ย
ต้องมีภาพคู่ เอออย่าพึ่ง มา โอเค แค่นี้แหละ